ขอกราบสวัสดีพี่ๆนะครับ อยู่กับผมฟิล์มบางใหญ่นะครับ ก็ ช่วงนี้ห่างหายกันไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ มาอีกแล้วนะครับ เห็นมีหลายคนนะครับถามเข้ามานะครับว่าองค์นี้เป็นของที่ไหนนะก็ เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับ องค์นี้ หลังจากที่เราไปทำธุระเสร็จก็มาเดินหาของนี่แหละครับก็ได้องค์นี้มานะครับ เห็นมีหลายคนถามเข้ามาเยอะนะครับ ว่าเป็นของที่ไหนนะ แต่ก่อนที่จะบอกว่าของที่ไหนเนี่ยต้องถามว่าถ้าพระแบบเนี้ยนะครับอยู่ในกรอบแบบเนี้ยนะครับ อยู่ในกรอบแบบนี้เลยนะ วางอยู่ในแผงเนี่ยนะครับ พี่ๆจะกล้าเช่าหรือเปล่าต้องถามแบบนี้ก่อนนะครับถ้าคนดูเป็นเนี่ยนะครับ กล้าเช่าแล้วก็รีบกลับบ้านแน่นอนนี่นะครับ นี่นะครับ ผมได้มาในราคา2ใบครึ่งนะครับ เปิดไป3ใบนะแต่ผมต่อราคามานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ชื่อแกะกรอบก่อนนะครับ ผมว่าพี่ๆหลายคนเนี่ยนะครับ ที่ดูผมเนี่ย คนเก่งค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะรู้แล้วแหละว่าของที่ไหน นะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จพิมพ์วันอาทิตย์นะครับ ของหลวงปู่เลี่ยม วัดศรี เรืองบุญนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะ ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่ภู วัดอินนะครับ พระสมเด็จชุดนี้นะครับ สร้างประมาณปี2497นะครับ จะมีความเก่านะ หลายๆองค์นะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะจานนับนะครับ ก็คือด้านหลังเนี่ยจะจานด้วยดินสอนะครับ จานนับเป็นตัวเลข อันนี้ก็น่าจะเป็นองค์ที่355นะครับ เนี่ยความเก่าต้องได้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมใช้หลักเกณฑ์อะไรดูนะ เวลาดูแท้นะครับ นี่ เดี๋ยวขอปรับ กล้องนิดหนึ่งนะครับ <coughs> ชื่อ เดี๋ยวขอหยิบปากกาหน่อยนะแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ผมจะดูตรงเส้นฐานนี้ก่อนเลยนะครับ มันจะมีขีดนะ คือพระเขาแกะจากบล็อกมิดโกนเนี่ยนะครับ มันจะมีขีดเส้นหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆ ถ้าจุดเนี้ยถ้าดูว่ามันมีเนี่ยก็จ่ายตังค์ได้แล้วนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยต้องดูเนื้อด้วยนะครับ เนื้อเนี่ยส่วน โซนเนี้ยนะครับเขาจะเรียกว่าเนื้อเน่านะครับ นี่ นะครับ แล้วหันข้างมานะครับ หันข้างมามันจะมีเส้นอย่างนี้อยู่ นะครับ เป็นเส้นบังคับนี่ตรงนี้เส้นขั้นเนี่ย นะครับ ข้างจะมีกระแจะนะครับ ข้างเนี่ยมีกระแจะแป้งนะครับ เดี๋ยวค่อยลงกล้องให้ดูนะครับ ดูด้านบนบ้าง ปึ๊บ เห็นไหมมันจะมีกระแจะแป้งพวกนี้อยู่ นะครับ บางองค์ก็จะเนื้อสะอาดนะครับแต่ ส่วนมากนะเนื้อสะอาดนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเจอเป็นเนื้อเน่าวันนี้มีนะครับแล้วก็เยอะด้วย นะครับ ดูความเนื้อหาความเก่านะกระแจะแป้งอะไรพวกนี้นะครับดูง่ายนะพิมพ์เนี้ย นะครับและหาดูยากนะครับ มีผงของสมเด็จพุทธจารย์โตนะแล้วก็ผงหลวงปู่ภูเนี่ยนะครับเห็นไหมเห็นที่ผมบอกนะ ตรงนี้เขาจะมีเส้นนะครับมีเส้นอยู่ นะครับ เนี่ยนะครับเส้นตรงเส้นขีดเนี่ย ตรงฐานบัวเนี่ยหนึ่งเส้นนะ ครับดูง่ายๆเลยนะครับนี่ ชึบ พระสร้างปี2497นะความเก่าต้องมีนะครับ เห็นไหมจะมีขอบเนี่ยอยู่ นะครับ เนี่ยเนื้อหาความเก่าเนี่ยต้องได้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกระแจะแป้งนะครับนี่ พวกกระแจะนะครับก็จะต้องมีนะ ส่วนด้านหลังนะเป็นจานนับนะครับ เป็นรอยดินสอนะครับบางองค์ก็เห็น ว่าจานด้วยปากกาก็มีเหมือนกันนะครับ แต่น้อยนะส่วนใหญ่จานด้วยดินสอนะครับ นี่ ดูง่ายๆนะครับ เนื้อหาเป็นไง เนื้อหาดีมากนะครับ โอ้โหดูง่ายๆเลย นะค่าประมาณการก็หลักพันนะครับหลักพัน นี่ครับเป็นพระที่ผมว่า น่าใช้มากนะครับ มากโดยพุทธคุณนะแล้วหลวงปู่เลี่ยมเนี่ยแกเก่งมากนะครับ คือมีคนเล่านะครับว่า ถ้าจะเป็นศิษย์หลวงปู่ภูได้เนี่ยต้องเพ่งนะครับ เพ่งจิตเนี่ยให้ไส้เทียนเนี่ยขาดได้เลยนะครับ ถึงจะเป็น ศิษย์หลวงปู่ภูได้นะ นี่ โอ้ยสวยนะครับสวย สวยกริบเลยเนี่ยองค์เนี้ย นะครับ ประมาณนี้ครับ